สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ ลดละเลิกการใช้สารเคมี วันนี้นะครับในนามบริษัท ฟิวเจอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ เราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งนะครับว่าทุกวันนี้นะครับประเทศไทยเรา มีต้นทุนการนำเข้าปุ๋ยเคมีสารปรับวัชพืชยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าเชื้อราและเคมีภัณฑ์ต่างๆทางการเกษตรนั้นปีหนึ่งมากกว่า 700,000 ล้านบาท จึงทำให้ประเทศของเรานั้นขาดดุลทางการค้าในการนำเข้าปุ๋ยและเคมีจากต่างประเทศปีละกว่าแสนกว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็จะมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ในการที่ทำให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนของการใช้ปุ๋ยให้น้อยลงลดต้นทุนของการขนส่งให้น้อยลง เพราะว่าสารอาหารนาโนจะแก้ปัญหาโดยการ 1 ไม่ต้องปั้นเม็ด ไม่ต้องแบกไม่ต้องหาม 2 รถขนส่ง เราก็ไม่ต้องใช้ทำให้เราประหยัดแล้วก็รถไม่สึกหรอ 3 การทำการตลาดเราง่ายนะเพราะว่าซองหนึ่งบรรจุเพียงแค่ 25 กรัมเราสามารถที่จะพกพาได้สะดวกแล้วก็สามารถจัดส่งกล่องทางไปรษณีย์ได้ และ 4 ขนาดบรรจุเล็กนะครับจัดเก็บขนย้ายง่ายราคาต่ำมากกว่าถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีก็มากกว่า 10 เท่าเลยทีเดียวนะครับ แนวความคิดของการทำนวัตกรรมนาโนผงเรานะครับก็คือเป็นแนวความคิดจากการต้องการที่จะลดขนาดปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีนะครับ ให้เล็กลงนะเปรียบเทียบกับการที่เราได้นำอาหารนะครับที่เราได้รับประทานอยู่เนี่ยมาย่อส่วนเพื่อให้เป็นอาหารของนักบินอวกาศเพราะฉะนั้นปุ๋ยของเรานะครับ1ซอง25 กรัมเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบปริมาณการใช้เราเปรียบเทียบกับการใช้ปุ๋ยเม็ดได้ถึง1ตันเลยทีเดียวนะครับ อาหารของนักบินอวกาศนะครับแนวความคิดของการทำปุ๋ยนาโนเราก็เกิดจากการที่นักบินอวกาศเหล่านี้นะครับเมื่อท่านต้องเดินทางไปสำรวจ อวกาศ รอบโลกนะครับเพราะฉะนั้นการอุจจาระการขับถ่ายก็จะไม่สะดวกเพราะอาหารการกินต่างๆก็จะไม่สะดวกเขาก็มีนวัตกรรมใหม่ในการย่อสารอาหารนะครับให้เล็กลงในรูปแบบของแคปซูล โดยที่ร่างกายของเราเมื่อเราทานเข้าไปแล้ว ร่างกายเราก็สามารถรับสารอาหารครบตามที่ร่างกายต้องการแต่ว่าเราก็จะสะดวกเรื่องของการขับถ่ายนะครับเพราะเราไม่ค่อยมีกาก อาหารของนักบินอวกาศนั้นก็คือเราก็นำสารอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตกลุ่มโปรตีนเกลือแร่วิตามินต่างๆนะครับมาบรรจุในรูปแบบของแคปซูลจึงพกพาสะดวกง่ายรับประทานได้ง่ายนะครับ ก็วันนี้ในเรื่องของปุ๋ยเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ย่อส่วนนะครับจากที่เรา ต้องใช้ปุ๋ยกันเยอะๆนะครับก็ย่อส่วนให้เล็กลง เพราะฉะนั้นร่างกายคนเรากับต้นไม้หรือพืชเนี่ยก็ไม่แตกต่างกัน ร่างกายก็ต้องการอาหารของ มนุษย์นะครับ พืชก็ต้องการอาหารของพืชเช่นเดียวกัน วันนี้นวัตกรรมใหม่นะครับเป็นนาโนเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ล้ำยุคกว่า10 ปีนะครับ คำว่านาโนเนี่ยหมายถึงอะไรนาโนเนี่ยมันเป็น นวัตกรรมที่เล็กนะครับเล็กมากเป็น100 เท่าของนาโนเมตรของโมเลกุลโครงสร้างสามมิติของ คาร์บอนนาโน หรือ 3D นะครับ เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นจากอิสราเอลแล้วก็เติบโตมาทางประเทศจีนแล้วก็วันนี้ได้มาสู่ประเทศไทย วันนี้เรามาดูนะครับในประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีการจัดงานที่มณฑล อันฮุยนะครับตลาดค้าส่งสินค้าเกษตร ซีเจียวนครเซี่ยงไฮ้โอกาสสินค้าเกษตรในเขตลุ่มแม่น้ำเยงซี แอปเปิลดกนะครับเต็มต้นในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของลั่วซวนนะครับ แอปเปิลยุคใหม่กับการเกษตรนะครับซึ่งเราก็จะมีการสลักตัวอักษรไว้ที่ผิวของแอปเปิลด้วยนะครับ นี่ดีตัวอย่างของประเทศจีนนะครับซึ่งเขาก็จะใช้นาโนผงนะครับในการใช้ฉีดพ่นทางใบให้กับชาจีนนะครับที่คุนหมิง ผักสวนครัวนะครับที่คุนหมิงเราก็ได้ใช้นาโนผง ในการไปร่วมใช้นะครับ ระบบรางน้ำและสารอาหารคุนหมิงนะครับต่างประเทศนั้นเขาจะใช้ปุ๋ยทางใบกันเนื่องจากว่าปุ๋ยทางใบนั้นสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ป่าไปพืชได้ถึง 80% ซึ่งบางประเทศนั้นพื้นที่บางประเทศนั้นดินไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำระบบรางน้ำและสารอาหารเนี่ยเหล่านี้เพื่อให้พืชได้สามารถดูดซึมไปใช้ได้ทางใบ นี่ก็เป็นเครื่องดำนาที่ทันสมัยของต่างประเทศนะครับ มณฑลซานตงแหล่งเกษตรนาโนผงนำร่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นิตยสารและสื่อต่างๆให้การยอมรับ นี่เป็นต้นข้าวนะครับที่เราปลูกนะครับก็ให้ผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจ นาข้าวที่ใช้นาโนผงเนี่ยให้ผลผลิตที่ดีมากแม้จะอากาศหนาวเย็นจัดก็ยังออกผลผลิตได้อย่างมหาศาล นี่ก็เป็นนาข้าวที่ใช้นาโนผงนะครับ การใช้นาโนผงกับเล็บซิสที่เมืองโหลผิง การใช้นาโนผงกับเล็บซิสที่เมืองโหลผิงแล้วก็หลังจากที่ประเทศอิสราเอลนะครับเราจะเห็นว่าครับว่าพื้นที่เล็กกว่าประเทศไทย 25 เท่า นะครับ7,300,000 คนมีประชากรทั้งหมดฝนตกปีละ 64 วัน ในขณะที่ประเทศไทยมีพื้นที่นะครับ 513,115 ตารางกิโลเมตร อิสราเอล 23,330 ตารางกิโลเมตรฝนตกตลอดทั้งปีซึ่งเราจะแตกต่างกันอย่างมาก เราจะเห็นนะครับว่าโครงสร้างที่เราเห็นอยู่นี้นะครับจากรูป เป็นการส่งออกผลิตผลทางการเกษตรในปี 1998 พื้นที่ของอิสราเอลเนี่ยไม่ได้เสี้ยวของประเทศไทยเลยนะครับแต่มูลค่าการส่งออกสูงถึง590 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 20,000 ล้านบาท ถามว่าทำไม อิสราเอลนะครับ ดินส่วนมากนั้นเป็นทะเลทรายแต่ทำไมเขาสามารถทำการเกษตรส่งออกได้เป็นสูงเป็นระดับต้นๆของโลกทั้งๆที่เขาได้ปลูกพืชบนทะเลทราย นวัตกรรมของเขาก็คือ อิสราเอลนั้นเขาได้ใช้ปุ๋ยนาโนผงนะครับนี่คือตลาด Camel Market ในอิสราเอล นะครับในอิสราเอลก็จะมีปัญหาเรื่องสงครามนะครับ แต่ว่าระบบการ ใช้ปุ๋ยนาโนผงหรือระบบน้ำหยดคือชัยชนะเหนือทะเลทรายในอิสราเอล สารอาหารนาโนคือหัวใจของการปลูกพืชในทะเลทราย รัฐบาลให้การสนับสนุนเต็มที่เพื่อให้เลี้ยงตัวเองได้รอบๆก็มีแต่อริทั้งนั้น นะครับนี่คือผลผลิตนะครับที่ใช้ นาโนผงในการเข้าไปให้ปุ๋ยทางใบ ครับแตงโมอากาศถึงแม้ว่าไม่มีดินเราก็ยังสามารถที่จะปลูกพืชแบบนี้ได้อันนี้เป็นตัวอย่างของต่างประเทศนะครับ ที่เขาใช้แล้วเขาก็จะได้ผล วันนี้นะครับ เรามารู้จักกับ นาโนผงอาหารเสริมพืช ตาฟิวเจอร์ไลท์ ซูเปอร์นาโนนะครับดูดซึมได้เลยฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับนาโนน้ำอาหารเสริมพืชทางใบนะครับมีส่วนประกอบที่จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และป้องกันโรคพืชต่างๆนาโนผงนั้นเป็นสุดยอดอาหารเสริมนะครับก็จะช่วยเรื่องการเร่งรากเร่งผลเร่งแป้งดึงช่อแตกกอลงหัวใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดพืชสวนพืชไร่ไม้ผลนาข้าวพืชลงหัวไม้ดอกไม้ประดับ นะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งก็จะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือ 1 เป็นสารอาหารประกอบอินทรีย์โพแทสเซียมฮิวเมต ที่เกิดจากโมเลกุลของสารนั้นหลายชนิดรวมตัวกันเช่นสารในกลุ่มของไฮดรอกซินกลุ่มคาร์บอกซินและสารกลุ่มอื่นๆรวมกันอยู่ในรูปผงหรือผงสีดำสารประกอบสำคัญ humic acid ไม่น้อยกว่า 50% โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า 8% 2 เป็นสารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปของสารคีเลต สามารถใช้ร่วมกับไคโตซานจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมให้ดีขึ้น มีคุณสมบัติช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้แก่พืชโดยตรงและรวดเร็วโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงจึงช่วยให้พืชเจริญเติบโตมีความสมบูรณ์แข็งแรงฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วหลังเก็บเกี่ยว วิธีการใช้นะครับ ผสมน้ำสลับฉีดพ่นสามารถใช้ร่วมกับไคโตซานได้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น คุณประโยชน์ จะช่วยกระตุ้นการแบ่งเซลล์และขยายขนาดของเซลล์พืชเจริญเติบโต ดอกใหญ่ปริมาณดอกมากผลใหญ่เร็วขึ้น ช่วยเพิ่มอัตราการงอกของเมล็ดต้นกล้าแข็งแรงสมบูรณ์ เพิ่มอัตราการหายใจ เพิ่มการสังเคราะห์แสง ลดการเครียดเนื่องจากธาตุอาหารไม่สมดุลแร่ธาตุเป็นพิษขาดน้ำหรืออากาศร้อนจัดหนาวจัด กระตุ้นการดูดซึมน้ำการไหลเวียนในเซลล์พืช เพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืชโดยตรง ปัญหาต้นโทรมเนื่องจากพืชสูญเสียอาหารอย่างรวดเร็ว แก้ปัญหาเรื่องการแย่งอาหารในพืช ในกรณีที่มีการแตกใบอ่อน ในขณะติดดอกออกผล สร้างความพร้อมในการออกดอกติดผล ดอกสมบูรณ์แข็งแรง ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล เพิ่มคุณภาพของผล ลดการบิดเบี้ยว เพิ่มความหวาน และให้สีสันที่สวยงามน่ากิน นาโนผงตาฟิวเจอร์ไลท์ประกอบด้วยธาตุอาหารหลัก ไนโตรเจน ซึ่งจะมีคุณสมบัติในเรื่องทำให้พืชนั้นเขียวทนเขียวนาน ฟอสฟอรัสทำให้พืชติดดอกออกผลได้ดี โพแทสเซียมทำให้พืชสร้างแป้งน้ำตาลให้ขนาดของผล ธาตุอาหารรอง ก็จะมีแคลเซียมนะครับทำให้พืชนั้นแข็งแรงไม่เปราะง่าย ต้านทานโรคปรุงอาหารได้ดี แมกนีเซียมปรุงอาหารสังเคราะห์แสงกำมะถันปรุงอาหารเคลื่อนย้ายพลังงานสร้างกลิ่น ธาตุอาหารเสริม เหล็กสร้างความเขียวต้านทานโรค สังกะสีปรุงอาหารสร้างภูมิต้านทาน ทองแดงปรุงอาหารเคลื่อนย้ายพลังงานสังเคราะห์แสง แมงกานีสปรุงอาหารสร้างภูมิคุ้มกัน บอรอนผสมเกสร โมลิบดินัมสร้างพลังงาน คลอรีนทำให้พืชนั้นสุกและแก่เร็ว เก็บง่ายได้เร็วนะครับ อาหารเสริมพืชนาโนผงผสมน้ำได้ 20 ลิตร เป็นอาหารเสริมพืชที่มีส่วนผสมของกรดฮิวมิกคีเลต อาหารรองอาหารเสริมพืชเช่นแคลเซียมและแมกนีเซียม อัตราการใช้อาหารเสริมพืช โดยการใช้ร่วมกับไคโตซานนะครับ เราจะนำไคโตซานจำนวน 10 ซีซีลงในน้ำ 20 ลิตร เพื่อปรับสภาพน้ำให้มีค่าความเป็นกลางก่อน คนให้ทั่ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้นาโนผงอาหารเสริมพืช 1 ช้อนกาแฟเล็กๆนะครับ เทลงในน้ำ 20-40 ลิตรนะครับ ในขนาดเดียวกันกับข้อ 1 แล้วก็คนให้เท่ากันแล้วนำไปฉีดทุกพ่นทุก 7 วันและ 15 วัน ก็จะช่วยให้พืชนั้นเจริญเติบโตแข็งแรงเขียวเร็วให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ที่เป็นตัวอย่างพริกนะครับ ของคุณขวัญดาวอำเภอพนมทวนนะครับ หลังจากฉีดแล้วก็ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ไร่หอมของคุณสมชายอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ ก็ได้ผลผลิตเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ได้ใช้กับพืชต่างๆนะครับ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นพืชผักกินใบไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ผักสวนครัวต่างๆเหล่านี้เมื่อเราไปฉีดพ่นแล้วเนี่ย จะได้ผลผลิตมากนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็ป้องกันโรคพืชต่างๆได้ด้วย นี่เป็นตัวอย่างของหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่นำนาโนผงเราไปฉีดนะครับ ก็จะเดินเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นะมะขามที่ใช้นาโนผงของเราก็ผลผลิตดกฝักใหญ่นะรสชาติก็จะเปรี้ยวตามที่พันธุ์ของเขานะครับถ้าพันธุ์หวานก็จะหวานพันธุ์เปรี้ยวก็จะเปรี้ยวจี๊ดนะครับมะม่วงผลดกลูกใหญ่ผิวสวยนะครับฉีดไปเนี่ยครับปรากฏว่าโหดกมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของมะนาวนะครับเอาไปฉีดแล้วดกจริงๆนะครับดกอย่างกับไข่เฮาติดดอกออกช่อได้อย่างรวดเร็ว มะนาวได้ผลผลิตมากนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของมันสำปะหลังนะครับหัวใหญ่มากเพราะว่านาโนผงเนี่ยเขาจะไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งไปขยายเซลล์ของพืชทั้งแนวกว้างและแนวลึก ให้ออกผลผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะได้จำนวน ปริมาณตันที่มากขึ้นกว่าเดิมที่เคยใช้โดยทั่วไป นี่ครับเป็นผลตัวอย่างที่ไปใช้ครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ใช้ง่ายครับเพราะว่า เราจะเห็นนะครับว่าอย่าง มันแก้วเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนาโนผงของเราเนี่ยลูกจะเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าในขณะอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือจะเห็นว่าลูกใหญ่โตมหึมามากเพราะว่าได้ใช้นาโนผงตาฟิวเจอร์ไลท์ของเรา ไร่อ้อยนะครับมันสำปะหลังพืชไร่พืชสวน ยางพาราปาล์มใช้ได้หมดเลยครับฉีดพ่นทางใบฉีดพ่นที่โคนที่ต้นก็จะทำให้น้ำยางออกดีมากยิ่งขึ้น